ครับ paddle นะครับจะมีด้าน apex และ sternum นะครับตามแบบมาตรฐานครับ การใช้งานก็คือนะครับ2กดชาร์จนะครับ3กดช็อคนะครับข้างบนนะครับปุ่มสีส้มตัวนี้นะครับ กดพร้อมกันนะครับในการช็อค สิ่งที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาของ Zoll นะครับก็คือเจ้าตัวปรับพลังงานนะครับขึ้นและลงนะครับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด print recorder นะครับ สามารถสั่งปริ้นได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เรามีทีมน้อยนะครับ สามารถเลือกพลังงาน cancel ได้นะครับ แล้วก็กดสั่งปริ้นได้นะครับ ส่วนมาตรฐานเลยของเครื่องกระตุกหัวใจแจ้งมาตรฐานนะครับก็จะมีการเปลี่ยน paddle ในกรณีที่ใช้กับเด็กเล็กนะครับมาดูนี้นะครับ ใช้กดตัวนี้นะครับ กดด้านข้างปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับนี่ใช้ต่อกับเจ้าตัวแผ่นที่ชื่อว่าแผ่น pad ชื่อ One Step CPR นะครับ จะเป็นลักษณะแผ่นเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องติด lead นะครับ แผ่นนี้จะสามารถจับ EKG ได้ช็อค defib ได้นะครับ แล้วก็ทำ external pace ได้ด้วยนะครับ แผ่นเดียวเป็น One Step CPR นะครับ complete เดี๋ยวมาดูการต่อตรงนี้นะครับ ต่อเข้าไปที่ตำแหน่ง 2 เขี้ยวนะครับ